โอเค สวัสดีครับปู่อาร์ตเมืองลบครับมาพบกับปู่อาร์ตเมืองลบนะครับในช่อง YouTube ปู่อาร์ตเมืองลบนะครับ อี พี สองนี้นะครับเราก็จะมาเล่าถึงตำนานของพ่อปู่ฤาษีนารอดให้ฟังกัน ว่าองค์พ่อปู่ฤาษีนารอดนั้นเป็นใครมาจากไหนอย่างไรปู่อาร์ตเมืองลบนะครับขออ้างอิงตำราที่ปู่อาร์ตได้ศึกษาเล่าเรียนมา องค์พ่อปู่ฤาษีนารอดนี้ เป็นฤาษีนะครับที่เรียกกันว่าฤาษีผิดจำพวกทำไมถึงเรียกว่าฤาษีผิดจำพวกเพราะว่าฤาษีนารอดนั้นนะครับเรียนทางด้านของเมตตามหานิยมใครเห็นใครหลงใครเห็นใครรักพูดจาใดๆนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ศัตรูนั้นยังกลับกลายมาเป็นมิตร ด้วยบารมีของพ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับท่านเรียนทางด้านหน้าหน้าทองหน้าตาของท่านก็จึงผ่องผุดดังทองทาดังณของท่านมีไว้ว่าขาวผ่องสองหน้าตัวเป็นเจ้าฟ้าหน้าเป็นพระอินทร์ฟันเป็นพระอาทิตย์หญิงเห็นหญิงติดชายเห็นชายติดเอติดกุมารร้องไห้ตามกุมารโอมสวาหะโอมสวาหายโอมพระพายเจ้าข้าเอ๋ยให้รักกูให้หลงกูให้เอหิเอหิมะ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 อันนี้ก็เป็นณหน้าทองของพ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับ ในนี้ในตำนานได้เขียนไว้ว่าองค์พ่อปู่ฤาษีนารอดนั้นมีความสวยสดงดงามหน้าตาท่านผ่องผุดดังทองทาทำให้ทั้งสามโรคนี้เกิดความปั่นป่วน เราเทวดานางฟ้าเรามนุษย์มนานั้นไม่ได้ไปทำหน้าที่ของตนนะครับไม่ได้ไปทำหน้าที่ของตนมารุมหลงรักฤาษีตนนี้อย่างพระอาสม เรื่องราวเหล่านี้ก็จึงเกิดขึ้นนะครับความรู้ไปถึงองค์พระอมรินทร์อินทาธิราชเจ้า จึงส่งจักรลงไปตัดคอฤาษีตนนี้เสีย ห้ามเงยหน้าหากินยามกลางวัน ให้เงยหน้าหากินยามเฉพาะค่ำคืน ศาสตร์นาฏศิลป์ลิเกไทยนั้นจึงยกย่องให้เป็นพ่อแก่ออกทำการแสดงเฉพาะยามค่ำคืนด้วยณของพ่อปู่ฤาษีนารอดทำการแสดงในยามค่ำคืนนั้นก็จะเกิดความสวยสดงดงามนะครับทุกคนไป นะครับด้วยมีณหน้าทองของพ่อปู่ฤาษีนารอดครับนี่ก็เป็นตำนานเป็นที่มาที่ไปของฤาษีนารอด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครได้บูชาพ่อปู่ฤาษีนารอดบรมราชครูแล้วจะทำให้เรานั้นนะครับจะทำการค้าการขายใดๆนั้นก็จะประสบผลสำเร็จอันนี้ก็คือคุณนะครับงามความดีของฤาษีนารอดนั่นเองแต่ถ้าใครนะครับที่ต้องการ นะครับที่จะสักการะบูชา องค์พ่อปู่ฤาษีนารอดนั้นก็จงตั้งนะโมสามจบนั่นเองนะครับตั้งนะโมสามจบหลังจากนั้นแล้วก็ให้ว่าคาถาบูชาองค์พ่อปู่ฤาษีนารอดมีไว้ว่าโอมคุรุเทวานมามิมหามุนีนากรนมัสการอาหังวันทามิสิโรกะมหาฤาษีอิติสีนารทมุนีมหาอุตตมะเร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  อัญชระกัดอัญชุรีวิญญาณิงคุรุอาจาริยังเอหิเอหิมะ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 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้สักการะบูชานะครับถ้าเราจะทำการบนบานศาลกล่าวก็ให้ทำการขึ้นธูปสิบหกดอกแต่ถ้าเรานะครับจะสักการะบูชา นะครับเป็นเนืองนิดนั้นก็ให้ขึ้นธูปเก้าดอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งของที่สมควรจะสักการะบูชาพ่อปู่ฤาษีนารอดได้แก่หมากพลูบุหรี่น้ำชาผลไม้ห้าอย่าง นะครับสุดแท้แต่ว่าเรานั้นจะจัดหาได้ผลไม้ที่เป็นมงคลนั้นนะครับก็มีดังนี้นะครับมีส้มนะครับส้มเขียวหวานเปรียบเสมือนโชคลาภวาสนาขนุนจะหนุนนำทรัพย์สินและเงินทองกล้วยน้ำว้าเปรียบเสมือนพืชพันธุ์ธัญญาหารทำให้เรานั้นไม่จนไม่อดสับปะรดนั้นนะครับทำให้เรามีหูมีตาฟังใครสามารถคุ้มครองบริวารได้นะครับอันนี้ก็เป็นผลไม้มงคลที่สมควรจะสักการะบูชานะครับเพราะฉะนั้นแล้วปู่อ๊าตเมืองลบก็จะออกมาเล่าประวัตินะครับเทพแต่ละพระองค์ให้เราได้ฟังกันนะครับใน อี พี นี้เราก็จะขอสิ้นสุดไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เรามาพบกัน อี พี หน้าว่าปู่อ๊าตเมืองลบจะเล่าเรื่องของตำนานฤาษีองค์ไหนเพราะฉะนั้นแล้วกดนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ปู่อ๊าตเมืองลบกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับปู่อ๊าตเมืองลบนะครับในคลิปนี้ปู่อ๊าตเมืองลบขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ